สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเปิดร้านทำผมกันนะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะตัดผมเป็นทรงอะไรเท่ๆบ้างนะทุกคนไปกันเลยจึ๊บไปเลยไปเลยก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะทุกคนมาสร้างกันเลยเริ่มสร้างแล้วมีเงินอยู่100นี่ไงเครื่องซักผ้าสีดำทำไมเป็นเครื่องซักผ้าล่ะเนี่ยเราไปร้านทำผมไม่ใช่หรอทำไมกลายเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ยเราต้องรอเหรียญนะทุกคนต้องมีเหรียญนี่ไงปึ้งเก็บเหรียญเลยมีลูกค้าคนแรกมาแล้วสวัสดีค่ะฉันมาทำผมน่ะมาเลยครับมาเลยครับเชิญข้างในเลยครับเชิญข้างในเลยไปเลยไปเลยไปเลยโอ้นั่งให้สบายนะครับนี่ไงแล้วก็ทำผมเลยปึ๊บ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 เป็นไงบ้างครับดีขึ้นไหมครับดีขึ้นแล้วสิดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วได้เลยครับได้เลยครับยินดีที่ให้บริการนะครับทุกคนโอ้โหจ่ายเงินเราต้อง374นะทุก คนโอ้โห
Oh my god.
รวยแล้วเราจะรวยแล้วเราจะรวยแล้วเราเก็บเงินตรงนี้ด้วยปึ้งแล้วก็รอลูกค้าคนต่อไปมานะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็รอดูกันเลยฟืบโอ้โหมีพูดถึงปุ๊บก็มาเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฉันอยากตัดผมทรงเท่ๆนะมาเลยครับมาเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับมาเลยนั่งตรงนี้เลยครับนั่งตรงนี้เลยครับนี่ไงสวยเลยครับมาเลยมาเลยจืดจืดหมาทำผมเรียบร้อยแล้ว500โอ้โหคนนี้ให้เกือบ600นะทุกคนให้เยอะจริงๆเลยล่ะให้เยอะสุดๆไปเลยโอ้รอรอรอเราต้องรอลูกค้ามานะแล้วก็รับลูกค้าไปเลยไงนี่ไงลูกค้าครับมาเลยครับขอเชิญใช้บริการเรานะครับยูฮู DOZYSLEEPY Barber นะทุกคนโอ้โอ้โอ้มาทำผมทรงเท่ๆนะครับทรงเท่ๆไปเลยนะได้เลยได้เลยขอผมทรงเท่สุดๆไปเลยนะได้เลยได้เลยครับได้เลยยังไงก็ได้ครับพูดเพราะเป็นพิเศษด้วยต้องพูดเพราะๆนะครับกับลูกค้านะปึ้งเสร็จแล้วทุกคนโอ้โหผมเท่จริงๆเลยผมปิวสวยสวัยเลยโอ้โหเงางามด้วยดกดำเงางามจริงๆเลยโอ้โหเก็บเงินเลยปึ้งเก็บเงินแล้วก็มาอัปเกรดกันเลยทุกคนเพดานปึ้งโอ้แอร์เรามีตั้ง4ตัวเลยล่ะโอ้ดีจริงๆเลยสตีฟใช่แล้วล่ะดีสุดๆไปเลยล่ะโอ้นี่ไงปึ้งเลือกมาแล้วที่วางทำผมนะทุกคนยูฮูรอจังหวะนี่ไงลูกค้ามาพอดีเลยโอ้โหตรงนี้ทำเลดีจริงๆลูกค้าเข้าแต่หัววันเลยใช่แล้วล่ะลูกค้าเข้าทั้งวันเลยล่ะดีจริงๆเลยใช่แล้วดีสุดๆไปเลยนี่ไงทำผมหน่อยนะครับทำผมหน่อยนะครับยูฮูทำผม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 เท่จริงๆเท่จริงๆปึ้งโอ้โห ย้อมสีผมนะเนี่ยคนนี้น่ะโอ้โหสีสวยจริงๆเลยสีขาวสวยสดใสเลยแล้วมีลูกค้าคนที่2มาแล้วมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับวันนี้เปิดร้านครับลูกค้าเยอะจริงๆเลยนะครับวันนี้น่ะนั่งเลยครับเดี๋ยวจะทำผมให้นะครับยูฮู นั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวทำผมให้ปึ๊บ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 ลูกค้าคนใหม่เข้ามาในร้านของคุณแจ้งเตือนแล้วเราต้องทำคนนี้เสร็จก่อนโอ้โหจ่ายทั้ง 4,000 เลยเหรอเยอะเกินไปไหมเนี่ยไม่เยอะหรอกเอาไว้ตั้งตัวนะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยเอาไว้ตั้งตัวนะจึ๊บจึ๊บแล้วตรงนี้ก็ทำผมนะทำผมทำผมปึ๊บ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 ตรงโอ้โห dreadlock เหรอเนี่ยมาเลย dreadlock แล้วเปลี่ยนทรงผมด้วยโอ้โหทรงผมยังกับดาราเกาหลีแน่เพื่อนทำไมสวยจริงๆเลยโอ้โหเป็นดาราหรือเปล่าครับเนี่ยขอสัมภาษณ์หน่อยครับปึ๊บมาแล้วคุณผู้หญิงครับมาเลยคุณผู้หญิงมาเลยครับมาเลยครับสงสัยจะตากแดดรอนานไปหน่อยนะเนี่ยผิวคล้ำเลยนะเนี่ยโอ้เริ่มทำผมกันเลยเริ่มทำผมกันเลยปึ๊บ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 โอ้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 ปั๊มทำทำทำปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ้งเรียบร้อยครับจ่ายมา600โอ้แล้วทำผมโอ้มีลูกค้ามาอีกเพิ่มอีกคนนึงผู้ชายด้วยรอบนี้มาเลยครับมาเลยครับได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วที่เราจะตัดผมทรงใหม่ให้นะจะตัดผมทรงใหม่ให้ละกันมาเลยจะย้อมสีผมด้วยก็ยังได้เลยบริการยินดีบริการนะครับยูฮูโอ้ดีใจถึงกับต้องลงไปนอนโอ้โหสุดยอดเลยไหมล่ะร้านเราบาร์เบอร์นี่ไงมาแล้วอีกคนนึงโอ้โหลูกค้าเข้าร้านทั้งวันเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะร้านเราน่ะมีดีนะตัดผมเก่งนะได้เลยใช่เลยสุดๆไปเลยด้วยร้านเราตัดผมเก่งทำผมดีแล้วก็ที่พักก็เย็นสบายด้วยนะยูฮูโอ้คนนี้จ่ายตั้ง 1,300 เลยเหรอโอ้โหจ่ายเยอะจริงๆเลยนะครับทุกคนไปเลยไปเลยเรามาอัปเกรดร้านดีกว่าขอโทษที่ให้รอนะมาเลยมาเลยเข้ามาในร้านได้เลยเข้ามาในร้านได้เลยไปเลยนั่งก่อนนะนั่งก่อนไปเลยไปเลยอุ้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 ยเรามาทำผมเลยปึ้ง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 คนนี้ตัดผมทรงอะไรไม่รู้เลยนะเนี่ยปึ้งแต่มาสระผมเฉยๆแล้วมั้งก็คงจะจากไปแล้วล่ะแล้วคนนี้มาใหม่มาใหม่โอ้โหแต่ผมสีดำเหรอคนนี้มาเลยปึ๊บขอโทษที่ให้รอนะขอโทษที่ให้รอปึ้งเรียบร้อยเสร็จแล้ว 1,400 ได้เงินอย่างง่ายดายเลยโอ้ลูกค้าเต็มร้านไปหมดเลยดูสิดูสิปึ้ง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 ไปเลยครับไปเลยครับยูฮูยินดีให้บริการเสมอไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ checkpoint เช็คปึ้งเช็คปึ้งนี่นี่นี่เราซื้อแหลกซื้อแหลกเลยตรงนี้อัปเกรดนี่ไงอัปเกรดได้แล้วโอ้รวยรวยร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยปึ๊บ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 ปึ้งเรียบร้อยโหคนนี้จ่าย 6,000 รวยเลยรวยเลยปึ้งคนนี้มาเลยโต๊ะเครื่องแป้งแล้วแล้วก็มาเลยโต๊ะทำผมแล้วมาเลยโอ้โหลูกค้ามารอคิวต่อเนื่องเลยนะเนี่ยกิจการเราทำไมไปได้สวยอย่างนี้ล่ะทำเลดีน่ะเปิดดูเราเปิดร้านสิเนี่ยแถวเนี้ยไม่มีใครมาสู้เราได้หรอกไม่มีใครสู้เราได้เด็ดขาดเลยล่ะโอ้ในจริงด้วยแล้วร้านนี้เป็นร้านอะไรร้านทำผมเหมือนกันเหรอเนี่ยขอไปดูร้านเพื่อนหน่อยดิฟ้าไปดูร้านเพื่อนกันเลยปุ๊บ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 ไหนดูซิไหนดูซิปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวัสดีครับโอ้โหร้านนี้ยังเพิ่งเริ่มทำเองดูร้านเราเลยยิ่งใหญ่สุดไปเลยล่ะยิ่งใหญ่สุดไปเลยไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยวูรุนสวัสดีสวัสดี สวัสดีดีให้บริการยินดีให้บริการมาเลยมาเลยมาเลยเข้าไปได้เลยเข้าไปได้เลยโอ้โอ้หาที่นั่งกันดีๆนะนี่ไงปึ้งคนนี้ทำผมเองเลยทำผมอัตโนมัติเลยปึ้งสระผมแล้วก็ไดผมแล้วก็นี่ไงหนีบผมด้วยเรียบร้อยเลยนี่ไงคนนี้ก็จ่ายเงิน 1,400 ตอนนี้เราเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตแล้วล่ะเราไม่จำเป็นต้องทำเองแล้วล่ะแต่จะมีต้องทำเองแค่บางคนเพราะลูกจ้างเราน่ะทำไม่เป็นน่ะ
Oh my God.
ใช่แล้วล่ะลูกจ้างเราไม่เท่าไหร่เลยล่ะได้เลยนี่ไงเราทำผมเลยปึ้งถูนี้จ่ายตั้ง 10,000เนี่ยโอ้โหกระเป๋าหนักจริงๆเลยนะนายเป็นดาราหรือเปล่าเนี่ยแต่คนนี้นะมายืนรออะไรอยู่นานแล้วล่ะน่าจะเป็นบั๊กน่ะโอ้เป็นบั๊กแน่ๆเลยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวัสดีสวัสดีเข้ามาเลยเข้ามาเลยปึ๊บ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 100,000แล้ว100,000แล้วปึ้งไปเลยไปเลยปึ้งไปเลยครับเชิญนั่งได้เลยครับทุกคนยูฮู ไปเลยปึ้งปึ้งปึ้งคนนี้ทำผมสีดำผมสีดำก็สวยนะครับเหมาะกับสีผิวของคุณเลยโอ้สวยงามมากๆเลยแล้วคนนี้ตัดผมสีขาวเหรอโอ้มาเลยปึ้งทำผมสีดำกันใหญ่เลยแฟชั่นไหนเนี่ยเท่มากๆเลยวู้ฮู้เท่สุดๆเท่สุดๆเท่สุดๆไปกันเลยไปกันเลยสวัสดีครับคุณลูกค้ามาเลยมาเลยกดปึ้ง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 ไปเลยไปเลยไปเลยนี่ไงครับดีจริงๆเลยร้านเราทำผมแบบสุดยอดไปเลยนะทุกคนโอ้โหผมสีดำเหรอได้เลยจะย้อมผมเป็นสีดำใช่ไหมครับใช่แล้วล่ะเราจะย้อมผมเป็นสีดำน่ะดีครับคุณลูกค้าสวัสดีเข้าไปในร้านกันได้เลยมาเลยโหรอนานหน่อยนะครับรอนานหน่อยนะรอนานหน่อยโอ้ลูกค้าคิวเต็มแต่ก็มาแล้วมีทยอยมาเรื่อยๆเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะมีแต่ทยอยมาเรื่อยๆเลยมาช่วยเรากันเลยนะได้เลยเรามาช่วยกันเลยเรามาช่วยกันเลยปึ๊บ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 ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหนี่ไงลูกค้าเข้าร้านแล้วสวัสดีครับขอโทษที่ให้รอนานนะมาเลยมาเลยปึ้งเสร็จแล้วตัวนี้โอ้ทำผมสีขาวเหรอได้เลยปึ้งเรียบร้อยสวยงามจนต้องลงไปดิ้นเลยล่ะยูฮูดิ้นเลยดิ้นเลยนี่ไงคนนี้ก็ทำเสร็จแล้วถักเปียด้วยถักเปียด้วยโอ้ลูกค้ามารอเต็มร้านเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะโอ้โหเราจะต้อนรับยังไงให้ทันล่ะเนี่ยนั่นน่ะสิเราจะทำยังไงให้ทันล่ะเนี่ยลูกค้ามานอนนวดตรงนี้ด้วยมานอนนวดด้วยล่ะโอ้โหโอ้โหนี่ไงเราทำผมเองเลยนี่ไงเราเข้าขั้นเราเข้าขั้นแล้วเราเข้าขั้นแล้วปึ้ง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 อัปเกรดเลยปึ้ง dreadlock ทรงเท่จริงๆเลยนะเพื่อนเท่สุดๆไปเลยใช่แล้วล่ะเท่มากมาเลยมาเลยครับมาเลยครับยูฮูโอ้ร้านเรายินดีให้บริการร้านเราคืนเคงมากๆเลยโอ้ทำผมเลยคนนี้ทำผมสีขาวเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างชอบไหมชอบสุดๆไปเลยล่ะชอบมากๆเลยได้เลยได้เลยขอบคุณที่ให้บริการขอบคุณที่ใช้บริการนะครับยูฮูขอบคุณที่ให้กับขอบคุณที่ใช้บริการยูฮู โอ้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 ข้างหน้ามีเต็มเลยเต็มเลยไปเลยครับไปเลยครับได้เวลาแล้วนั่งตรงไหนแล้วชอบก็นั่งที่นั่นเลยครับยูฮูไปเลยไปเลยทำผมทำผมทำผมปึ้งเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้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 ไปเลยไปเลยกดเลยปึ้ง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 เรียบร้อยไปเลยไปเลยนะหาที่นั่งกันได้เลยนั่งที่นั่งกันได้เลยคุณผู้ชายใช่แล้วล่ะคุณผู้ชายจะตัดผมทรงอะไรดีล่ะวันนี้ผมขอเป็นสีดำได้ไหมได้เลยได้เลยสีดำนะเอาไปเลยปึ้งโหจ่ายตังค์ตั้ง 2,000 โอ้โหนอนดิ้นเลยนอนดิ้นเลยชอบละสิใช่แล้วล่ะชอบล่ะโอเคนะวันนี้เราจะปิดร้านแต่เพียงเท่านี้แล้วล่ะได้เลยสตีฟใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฟิว